ถ้าอยู่ถ้ากว่าอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมื้อนี้เนาะ ทางบ่าวลีเพิ่นก็จะซื้อมันหยังบ่าวลี
โซลาร์เซลล์เนาะนะเนาะมาติดแผงโซลาร์เซลล์
อืม
ให้กับครอบครัวอ่าไอเออเนาะ
เนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้ซื้อเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะจะมาติดใส่ให้กับน้องชายเออเพิ่นเนาะก็คือสงสารมื้อก่อนน่ะเนาะก็ได้มาเป็นมอบบ้านให้เพิ่นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นก็ได้ ฝากเงินมาให้ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไปติดให้เพิ่นเนาะก็เฮาเมื่อนำกันนี่จะมีบ่าวลีแหละแล้วก็จะมี แม่นบ่าวจันทร์บ้านนาเนาะ
เอาจันเนาะ
เนาะก็คือบ่าวจันทร์พี่น้องฝากติดตามรับชมช่องเพิ่นแหน่เนาะก็คือช่องบ่าวจันทร์บ้านนาเนาะ ก็คือมื้อนี้เราก็ได้ออกเดินทางมานำกันสามคนพี่น้องไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าบ้าน ห้วยพระเป็นบ้านของน้องสายเอ๋อเป็นที่เรียบร้อยเนาะไอ้จนสิเป็นทางเข้าบ้าน ทีนี้เราก็จะได้ขนเครื่องอุปกรณ์ที่ว่าจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นเนาะ ก็มีหลายอย่างพี่น้องเราก็ได้เตรียมมาแต่เรือนเลยนี่ ทางบ่าวลีเพิ่นสมัครเป็นช่างเลยเพิ่น
สร้างเนาะเนาะ
<laughs>
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเนาะ
นะช่วยกันไปพี่น้องเนาะเพราะว่างานนี้มันเป็นงานมันมีหลายเวียกงานน้อยๆแต่หลายเวียกพี่น้องนี่บ่าวจันทร์เพิ่น
ไปท่านผู้ชม
แต่มื้อนี้ก็จะได้มาร่วมงานนำกันพี่น้อง บ่าวลีเพิ่นบอกให้มาช่วยเนาะ ย่างเข้าไปพี่น้องอ่าแดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเนาะ ที่เก่าที่เดิมเฮือนน้องชายเออพี่น้อง พี่น้องเนาะ เฮือนน้องชายเออเพิ่น
บ่ต้องลิ้นเด้อพ่อแม่เด้อบ่ลิ้นบ่ลิ้น พ่อแม่เขาบ่อยู่
อ่ะตัวอัดตัวบ่อยู่อ่ะ
อยู่แต่ลูก
โอ้เฮาบ่ได้ โทรนัดเขาเจ้าไว้เนาะ จอดแต่ลูกเราอยู่นี่เนาะ สบายดี สบายเลย สบายดีสบายดีแม่สบายดี สบายดีเน่ ก็คือพ่อพี่น้องเนาะมาก็ จะได้จวบที่ว่า น้องเออน้องเออเพิ่นนี่บ่อยู่เนาะ จักไปไสเนาะนี่บ่าวลีก็กำลังเข้าไปถาม ชาวบ้าน
มีบ้าน
ว่าเพิ่นไปหยังเนาะ
แต่ว่าเรานี่ลืมว่าอ่าส่วนบอกนี่ไป
โอ้พี่น้องเนาะนี่
ทางใด
เพิ่น เฮ็ดสีไฟพี่น้องโอ้เพิ่นเฮ็ดสีไฟนี่
บอนนะต้นปี
สวยงามขนาดพี่น้องเนาะนี่ เพิ่นเฮ็ดใหญ่เลย นี่ เพิ่นบ่อยู่เนาะมื้อนี้เพิ่นไปหยังเนาะ ถามชาวบ้านเบิ่งเนาะว่าเพิ่นไปหยังเนาะ ก็คือเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ เป็นทางบ่าวลีเพิ่นก็กำลัง ประกอบ
เฮ็ดอันน่ะบอน
ประกอบอุปกรณ์ที่ว่าจะสร้าง
เฮ็ดบอนตั้งออกไป
ติดแผงโซลาร์เซลล์เนาะเดี๋ยวนี้นะ
เอาแป้นใช่ป่ะเนี่ย
ไม้เฮาเอามาอยู่นอกนี่
เขาจะใช้วันใดเท่านี้ตอนนี้
ตอนนั้นก็จะเป็นทางบ่าวจันเนาะนี่
ใส่นี่แหละ ใส่นี่
บ่าวจันเพิ่นก็จะ ช่วยบ่าวลีคือกันเนาะเพราะว่าบ่าวอ้วนก็ได้ถือกล้องสองกล้องเนาะพี่น้อง
ที่ใส่ไหมอันนี้
ไปทาง ถ่าย ก็โอเคเนาะอยู่มอๆก็ได้ ก็โอเคเนาะตอนนี้เราจะได้เริ่มประกอบเนาะพี่น้องเนาะประกอบสวิตช์ก่อนหลังจากนั้นเราจึง จะอันน่ะเฮ็ดอันสิ่งต่อไปเนาะ อ่าเราจะใส่สวิตช์ สองสองตัวเพราะว่าจะใส่ดอกไฟสองหลอดเนาะ ดอกดอกไฟเนาะ โอเค
ทำว่าจันทร์บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้
ให้บ่าวจันช่วย
ว่า บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็เลยบ่เปลี่ยนว่าอันใดแม่นตัวใดบ่จักเฮ็ดแนวใดบ่รู้นี่
มีแต่อันเฮ็ดบ่อนตั้งหม้อไฟหั่น เฮ็ดบ่อนตั้งหม้อไฟ
แป้นเนาะแป้นต่อใส่
แม่นแหละ เฮ็ดอันเฮาตั้งก็บ่ให้มันตกลง ให้ให้ให้อันน่ะบ่าวจันช่วยนะ เดี๋ยวเจียบหม้อให้บ่าวอ้วนไปติดโซลาร์เซลล์อยู่นอก
แดดร้อนนี่
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ นี่ก็สายไฟเขาเนาะ
อยู่ไสอ่ะ แป้นน่ะ เรีย
ฮะ อยู่นอกกันไหนอยู่บ่อนนั้น
น้ำกองอยู่เนี่ย
อ่า ต้องใช้เวลาเนาะ
ติดตาได้เอาระดับใดยามใดดี
ตั้งแซมเลย
ออกข้างนอกนี่หรอบ่ดี
บ่ เอาหม้อไฟมันตั้งใส่แบบนี้เลย เราก็เป็นแนวนี้ใช่นี่
อืม
อ่าตอกเก่าไว้ให้หม้อไฟอันออกมาจากนี้นะแต่ว่าแปลงมันงามมาใส่แบบนี้ก็ได้
เล็กบัดนี้น่ะเนาะ
เหล็กก็มีนะเหล็กอยู่ถุง เอาลงก่อนก็ได้หม้อไฟ
ก่อนครบสุดเนาะเรืออัน
เฮาเฮาเกี่ยมพร้อมมา
ก็คือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ ทางบ่าวลีเพิ่นนั่นจะได้ขึ้นเอาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปติดใส่เนาะพี่น้องเนาะ แดดก็ร้อนหลาย พี่น้อง ทางบ่าวจันทร์มันกำลังเตรียมสิแหย่แผงโซลาร์เซลล์ให้บ่าวลี นี่พี่น้อง แดดก็ร้อนนอนเหลื่อมตาพี่น้อง
ที่เอาป้อนเข้าไปข้างนอก เดี๋ยวนี้ก็ได้ว่า
โอเคพี่น้องเนาะด้านนี้ก็หลังจากที่ว่าเราก็ได้ กะเก็บมาก็ได้มาต่อมาแปลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้เราก็เป็น กระดานไฟเป็นที่ว่า ปิดเปิดไฟเนาะเราก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะได้เอาไปไว้ข้างนอกไปเลยพี่น้องนี่ แดดก็ร้อนๆพี่น้องนี่ อันนี้หลังจากที่ว่าเราต่อสำเร็จแล้วเราก็สิลองเปิดเบิ่งเนาะ ว่ามันสิใช้งานได้หรือบ่เนาะ เพราะว่าเราก็บ่เคยต่อจักเทื่อเนาะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดไฟที่ว่าตัวนี้จะเป็นไฟในเรือนพี่น้อง ลองเปิดเบิ่งเนาะ เปิดปั๊บหม้อหุงเลยพี่น้อง ใช้การได้อยู่เนาะ ไอ้ ปั๊บตัวเขาจะได้ใช้สองสวิตช์พี่น้อง
เบาหลีเนาะโอ้ขยันขนาดช่วยเหลือเป็น
ตัวนี้จะเป็นทางเรือน ไฟบ่อนแต่งอยู่ครัวกินเนาะ เปิด ปึ๊บวางไว้เลยเนาะ เขาจะออกไปย่องเบิ่งทางนอกว่ามันจะหุงหรือบ่เนาะ
เบาหลีท่านผู้ชม
ก็หุงอยู่พี่น้องเนาะนี่
พี่น้องๆ
โอเคเนาะสำหรับการต่อไฟของเราก็ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราจะปิดไว้สิก่อนไปให้มันซักนี่พี่น้องก็จะสังเกตเห็น
ครัวตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลังที่ว่า เส้นเดียวนอนเนาะก็จะได้ซักเนาะนี่เราจะได้ จะเป็นหม้อไฟอยู่นี่ พี่น้อง เราก็จะได้ยึดได้แน่นหมดทุกตัวแล้วพี่น้อง นี่ สิทธิที่ว่าอ่าทางน้องชายเอ๋อเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นก็ได้ออกไปสวนไปไร่ไปเสียหญ้าคือไปเสียหญ้าไร่เนาะพี่น้อง จะมีไผอยู่ก็จะมีแต่ลูกยิงลาวนั่นอยู่เนาะ ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้แนะนำให้แล้วว่า เปิดดอกไฟตัวใดเป็นดอกเรือนครัวตัวใดเป็นดอกเรือนใหญ่เนาะ ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้เราก็ได้มาร่วมงานกับบ่าวลีคือเก่า ก็ที่ว่ามื้อนี้เราก็ได้เข้ามาที่ว่าเอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดให้กับ ทางเรือนของน้องชายเอ๋อเพิ่นเนาะเดี๋ยวนี้ทางพวกเราก็ได้ ติดสำเร็จไปเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็คือเราก็ค้นค้าค้นคว้ากันมาผู้ใดก็ต่างคนก็ต่างบ่เคยเฮ็ดมาเนาะก็ เราก็จะได้เรียนเนี่ยประมาณชั่วโมงปลายพี่น้องเราติดเนี่ยนะเพราะว่าไผไผบ่เคยเนาะ ลองผิดลองถูกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้ติดตั้งสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องก็สิที่ที่ว่าน้องเอ๋อเพิ่นบ่อยู่หลังจากที่ว่าน้องเอ๋อเพิ่นลุกจากไร่จากสวนมามื้อแลงก็คงจะดีใจแรงเนาะที่ว่า กลับมาจากเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมาเนาะมาเรือนก็จะได้มีไฟฟ้าเปิดไฟฟ้าใช้หุ่งอยู่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดหรืออยู่ไสเราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพี่น้องเนาะก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เพิ่นให้ทุนมาซื้อแสง โซลาร์เซลล์นี่มาติดกับน้องเออเพิ่นเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอผลใช้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ท่านได้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาตัวท่านน้อยเท่าเพิ่นเท่าเลยเนาะสาธุเนาะโอเคไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิป หน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ถือว่าถือว่าสำเร็จเนาะบัดนี้เนาะ